สวัสดีครับ วันนี้ Judgefromhell นะครับ หรือหมอดูนรก ขอทำนายคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ถึง 5 มกราคม 2569 นะครับ จะเป็นเช่นไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ Judgefromhell นะครับ ที่เราทำกันเองก็คือไพ่ หมอดูนรกนี่แหละนะครับ ในการทำนาย ไพ่ทุกอย่างผ่านการทดสอบมาแล้วว่ามีความแม่นยำสูงมากนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ใครผ่านมาแล้วก็ ขอฟังหน่อยละกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไพ่ใบแรกสำหรับคนเกิดวัน อังคารนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะแบบมีความ ผ่านอุปสรรคเยอะอะคนวันอังคาร คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยแบบเหนื่อยล้าจังเลย ทำไมมันแบบ สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า อีกไม่ช้าไม่นานนะครับ คุณจะได้ คำเปรียบเปรยเนาะตายแล้วเกิดใหม่ นะมันเหมือนแบบมันจบแล้วมันกำลังจะจบแล้วทุกอย่างมันจะ จากไปแล้ว แล้วมันก็จะเริ่มต้นใหม่เหมือนเด็กแรกเกิดที่แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบอ๋อโอเคแล้ว จบแล้วนะครับ เราก็เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าทุกวันนี้คือ คนที่มาดูดวงกับเราเนี่ย คนที่เกิดวันอังคารส่วนใหญ่จะ สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับคุณกำลังจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วนะครับ ผ่านแบบไหน ผ่านแบบการตัดสินน่ะที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะผ่านไปได้โดยการตัดสินไม่ว่าจะเป็นการตัดสินอะไรสำหรับคนที่มีคดีความนะครับ อยู่ คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้แน่นอนสำหรับคดีความสำหรับคนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เรากำลังแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะแล้วมันจะต้องเลือกว่าเราจะต้องเดินทางไหน คุณจะเลือกทางเดินนั้นด้วยการตัดสินแต่ไม่ใช่จากตัวคุณเองนะอาจจะเป็นใครบางคนที่จะช่วยคุณตัดสินว่าคุณควรจะทำยังไงคุณจะเป็นยังไงแล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปยังไงนะครับเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคุณจะ ผ่านอ่ะคุณจะรอดแน่นอนนะครับแต่ มีแต่นะครับ คุณอาจจะต้องใช้สิ่งที่เราเรียกว่าการสงบจิตสงบใจแล้วก็การภาวนาช่วย ด้วยเช่นเดียวกันเพราะบางครั้งอะบางทีเราก็ลุ้นเนาะบางทีเราก็รู้สึกว่า มันจะผ่านไปได้ไหมอะมันจะรอดไหมมันจะแบบเป็นเช่นไรมันจะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยการสงบนิ่ง บางครั้งอะใจเราที่มันทุรนทุราย ใจเราที่มันแบบอยู่ไม่สุขแล้วอะ ใจเราที่มันแบบเหนื่อยล้าแบบมันโอ้โฮแบบภาระมันแน่นหนัก มันสุดของชีวิตแล้ว แล้วมันจะต้องแบบตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วว่าแบบเฮ้ยเราจะเดินต่อหรือเราจะพอแค่นี้หรืออะไร คุณใช้สมาธิลองดูสัมมาอรหัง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 ของหลวงพ่อสดเนาะฟังไป เปิดอยู่ใน YouTube ก็มีนะครับ คุณก็ฟังไปเลยนะครับ แล้วคุณก็ลองดูว่าคุณจะสงบได้แค่ไหน คุณจะแบบ สามารถที่จะทำให้จิตใจคุณน่ะเบาบางลงกับความวิตกกังวลน่ะที่เกิดขึ้นน่ะได้มากน้อยแค่ไหน แล้วมันอาจจะทำให้คุณเห็นสัจธรรม อาจจะทำให้คุณเห็นสิ่งต่างๆที่จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ บางครั้งอะคนเราจะผ่านได้ก็แค่นิ่ง มันก็ผ่านแล้ว ผมเคยนะ คือแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบ โอ้โฮมันจะได้ไหม มันจะผ่านไหม มันจะแบบ โอ้โฮมันร้าวใจมากนะ มันก็รู้สึกว่า ทำไมเราแบบ ต้องเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบ คั้นใจเหนื่อยล้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บางครั้งเวลาที่เรายิ่งสู้มันก็ยิ่งแพ้ บางครั้งที่เรายิ่งสู้มันก็ยิ่งเหนื่อย มันก็อาจจะแค่สงบจิตสงบใจ คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งวิปัสสนาหรือแบบเข้าวัดแบบไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนะ ถ้าคนร้อนอะไปอย่างนั้นน่ะไม่แนะนำเพราะอะไรรู้ไหม คุณจะยิ่งเดือด คุณจะยิ่งคุมสติอารมณ์คุณไม่ไหว และคุณก็จะระเบิดออกมาในที่สุด แต่ขอให้คุณแค่ตั้งจิต เนี่ยแค่อยู่นิ่งๆอะคุณลองวางโทรศัพท์มือถือ ลองแบบตัดโลกภายนอกดูแล้ว ใช้ชีวิตแบบ slow life ดูสักเริ่มต้นแค่สักครึ่งชั่วโมง หรือ10นาทีก็ได้ ลองดูว่า มันจะดีขึ้นไหม มันจะทำให้จิตใจเราอะเบาสบายลงไหมนะครับ แล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไพ่ใบต่อมา ก็อยู่ใน range นี้เลยนะ เป็นไพ่จิตขอบคุณนะครับ อันนี้เหมือนคนวันจันทร์เลยนะครับ ได้ใบนี้นะครับ คนวันจันทร์ก็ อธิษฐาน <coughs> ขอบคุณ ขอโทษ เสียใจนะ ก็อยากให้คนวันอังคารทำด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือ คุณลองขอบคุณ 3 โลกเลยฟ้า คน แล้วก็โลกบาดาล ฟ้าดินคน อะไรก็ได้ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคน นะครับลองขอบคุณดูขอบคุณที่ทำให้เรามีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ขอบคุณที่ทำให้เราผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณ ที่ทำให้เราอะสามารถยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณ ดวงจิตดวงวิญญาณของตัวเองขอบคุณเทวดาประจำตัวของตัวเอง นะครับขอบคุณถ้าใครอาจจะแบบโอเคขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะครับเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่ให้ข้าพเจ้าอยู่อาศัยในบ้านอย่างมีความสุขขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายลูกน้องที่ช่วยคุณ ให้ ทำงานอย่างราบรื่นแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างดีแม้จะมีอุปสรรคก็แล้วแต่ก็ขอให้เป็นจิตที่มัน ขอบคุณ มันก็อาจจะเกิดอะไรดีขึ้นก็ได้นะครับคนเราก็มีอยู่แค่ขอบคุณขอโทษ เสียใจ นะคนที่พูดออกมามันก็ happy คนฟังมันก็ happy นะครับก็ขอให้คนวันอังคาร ลองทำดู มันก็อาจจะเปิดทิศเปิดทางมีอะไรดีๆสำหรับคนที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไปนะครับแล้วคน <laughs> โอ๊ยจับได้ใบเดียวกับ คนวันจันทร์จันทร์อังคารนี่มาใกล้ๆกันเลยนะคุณมีโอกาสนะครับโชคดีมีเงินนะ คุณอาจจะมีโชคลาภวาสนาขึ้นมานะครับอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะถูกรางวัลหรือ บางครั้งรางวัลมันก็อาจจะเป็นเรื่องของโชคที่เข้ามาอาจจะแบบได้ตำแหน่งหน้าที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วได้เงินเดือนเยอะขึ้นนะหรืออาจจะแบบ ได้อะไรมาที่คุณไม่คาดคิดอะคุณจะได้แน่นอนนะครับในเดือนนี้แล้ว ก็จะทำให้คุณแบบ เนี่ยเหมือนผู้หญิงในรูปเลยโล่งใจโล่งอกสบายกายสบายใจนะครับแล้ว ก็คิดว่า โอเคนะ ผ่านทุกอย่างไปได้แน่นอนแล้ว ชีวิตคุณจะดีขึ้นแล้วสุดท้ายอะ คุณได้ไพ่ที่แบบ ไพ่ดีอะ ดวงชีวิตเนี้ยมันจะลิขิตคุณเองเนาะมันจะลิขิตให้คุณสมบูรณ์พูนสุขอะก็ตอกย้ำอีกในไพ่ทั้งหมดว่าคุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วก็อย่าลืมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในใจในกายของคุณ มีเทวดาอารักษ์ทุกคน นะครับใครไม่นับถือใครก็ดวงจิตวิญญาณของตัวเองนั่นแหละนะครับจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำคูณคุณแล้วก็จะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีแน่นอนแน่นอนแน่นอนจริงๆนะครับ ก็ ขอให้คนวันอังคารโชคดีนะครับก็ไพ่ออกมาดีมากเลยแล้วก็ ขอให้ สิ่งต่างๆนะครับผ่านพ้นแม้ว่าคุณจะหนักหนาสาหัสมาแค่ไหนผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ